เออ เออแป๊บเดียวได้กินจริงเว้ย สวยด้วย เออ เออ <coughs> อะไรนะกิจ หมูหันซิ่งกระบิน น้ำจิ้มรสเด็ดเบอร์โทร 0854340202เออ มี TikTok มีไลน์มีอะไรด้วย นี่ บริการรับหันนอกสถานที่ เขาท่าเขาท่า นี่น้ำจิ้ม <laughs> มีท่าด้วยเว้ย <laughs> หมูหันยกล้อเหรอ เออมันก็หมูหันซิ่งก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะ นี่ประมาณ25 โลเนาะ โอ้ต้องสองคนหันเลยเนี่ย หมูหันหมู หมูหันหมูโอ้มันมาอย่างนี้ดีเว้ย เออไฟแรง
ไม่ต้องรอถึง 3 ชั่วโมง กินแน่นอน
<laughs> ของผมว่าดูแลรุ่นผมว่าโอ้ย6 ชั่วโมงดูแล หมดไม่รู้กี่ขวดต่อกี่ขวดกว่าจะได้อะ <laughs> เออแดดออกกำลังดี ติดต่อได้นะครับ <coughs> เอาเราสังสีใส่ทำไมอ่ะ
บังไฟ
อ๋อไอ้นี่เหรอไอ้มันหยดอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม
บังไฟที่เราต้องการให้ไฟมันเบาแล้วเราอันไหนที่เราต้องการแรงเราก็เปิดเพราะว่าตรงที่เราปิดสังกะสีไว้อ่ะมันสุกได้ระดับหนึ่งแล้วเห็นไหมพี่เห็นไหมมันแดงแล้วน่ะ
อ๋อ อืมเออเออเออ
แต่ตรงเนี้ยมันยังผมก็เปิด
อ๋อ ของผมเคลียร์ทานเอา โบราณนะรุ่นโบราณเคลียร์ถ่านเรา ไล่เขาเรียกอะไรไล่ไฟ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันวิธีการเหมือนกันแต่
ไอ้นั่นนั่นไฟเอา อืม
เป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการต่างกัน
อืม แล้วแต่การกระทะไอเนี่ยเนาะ อืม นี่น้ำจิ้มหลายอย่าง อือหือ
แป๊บเดียวนะจะได้กินแล้ว
เออ
แท้ว่า
ผมมารอนานอะแต่ใช้ว่าอดทนไง
เดี๋ยวจะเช็คกรอบให้ฟังเลยเนี่ย
เออเหอตึงเป๊ะเลยเว้ย
เดี๋ยวช่วงนี้
เออ
เดี๋ยวต้องไล่อีกหน่อย
อืม อืม ดีครับว่าไง พี่
พี่กินไหมคะ
สนใจติดต่อได้นะครับกฤษหมูหันซิ่งกบินน้ำจิ้มรสเด็ด 0854340202
พี่เขาทำอะไรหมูอ่ะ
อะไรนะบริการรับหันนอกสถานที่
คือเขาทำอะไรหมูอะคะ
เอาปิดตาเลยร้อน อะไรหม่ำข้าว นี่โอ้เหลืองสวยดีเว้ย โอเค สั่งได้ครับ